สวัสดีนะคะทุกๆคน นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้เราจะมา บอกว่าเรายังไม่ได้ให้ฮานอยนะคะ วันนี้มาพักผ่อนอยู่ต่างจังหวัดนิดนึง นี่วัวของเราตัวนี้วัวคลอดลูกสีทองใครเคยได้ดูคลิปนะคะ ตัวนี้ค่ะทองคำเนี่ยค่ะ ชื่อเขาชื่อว่าทองคำนะคะ นี่ทองคำเขามีชื่อทุกตัวนะคะ บุญหลงนี่นะคะ บุญหลงนี่บุญหลงขี่เขาอยู่นี่บุญหลง บุญหลงบุญหลงขี่โควิดนะคะ นะเขาชื่อโควิด ที่กินน้ำอยู่จะเป็น ชื่อ บานเย็นนะคะ มาดูเด้อ พ่อแม่พี่น้องเต้นเด้อจ้า มื้อนี้ พ่อแม่พี่น้อง เอ่อดีใจมื้อนี้ ลูกๆมาร่วม ตัวกัน
One, two, three, come on!
ล่ำกันใหญ่เลย
Come on, come on. One, two, three, come on!
Come on, come on.